สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแกล้งน้องนะครับผมน้องเมจิกนะน้องเมจิกเนี่ยกำลังปล้นเครื่องบินอยู่นะครับซึ่งการปล้นเครื่องบินอ่ะมันลำบากมากนะมันต้องตีบอทต้องตีนู่นตีนี่ถึงจะปล้นได้นะครับผมอาจจะเข้ามาชุบมือเปิบนะครับคือการแบบวิ่งเข้าไปนะครับนี่นะครับแล้วก็ปล้นไม่ให้หมดเลยทุกอย่างนะครับแย่งมาให้หมดเลยนะนี่นะครับ <laughs> กบมาให้หมดเลยครับกบมาให้หมดเลยครับนี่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 สี่อย่างนะครับผมฟรีๆนะครับเราไม่ต้องเสียแรงตีบอทครับเราแค่มาเกลียนนะครับ <laughs> ของฟรีนะครับน้องเมจิกน่าจะยัง stream อยู่ใน TikTok นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดู reaction น้องเลยว่าน้องจะรู้สึกยังไงนะครับถ้าผมแย่งไปนะครับไปดูเลย
ว่าจะ stream ข้ามปี โอ้ย มอไซค์ใครเนี่ย
โอ้โห เท่โคตรเอา
โอ้พี่ไม่ได้อะไร โอ้ยนิสัยไม่ดี
ว่างเปล่า
<laughs> มันเอาไปหมดเลยอ่ะ ไม่ได้สักอันเลย
อืม ทำไมอ่ะทำไมมีอะไรกัน
ใครไม่รู้มาขับมอไซค์แล้วมันเอาไปหมดเลย
คือแบบไม่แล้วคือเขาให้ดีอะไร
เขาขับมอไซค์แล้วโดดลงมาแล้วเขาหยิบไปหมดเลยอ่ะ
ความเป็นของปีศาจ
เรียบร้อยแล้วนะครับปฏิบัติการเกรียนนะครับผมโจรปล้นโจรนะครับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยตลอไม่ไล่ผมนะไล่น้องเมจิกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะเกมหรือเปล่านะครับแต่ก็โชคดีเด้อน้องเด้อขอให้ไม่เกมนะเจอกันนะครับคลิปหน้าโอเค